วัสดีค่ะ พบกับช่องน้องพีน้องเพลง Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาปลูกถั่วพูข้าวโพดแล้วก็แตงร้านค่ะ
แล้วก็หัวแล้วก็หอมนะคะ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง
นี่ค่ะ
นี่เป็นข้าวโพดนะคะ นี่
เม็ดเมล็ดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เดี๋ยว นี่ค่ะเอาวางไว้ตรงนี้
จะเอาวางขนาด
นี่อันแรก
อันนี้เป็นข้าวโพดนะคะ ข้าวโพด เอาอันนี้ เปลือกเขาปึกนะคะ อันนี้โอ้โห ถั่วพู เม็ดเท่านี้ โอ้โหเหมือนเม็ดถั่วเลยค่ะ นี่เป็นข้าวโพดแห้ง อันนี้แตงกวาล้านค่ะรออันลองลองนี้แตงกวารออันล้านนะคะล้าน นี่ อันนี้ ใครรู้บ้างว่าอันไหนเป็นข้าวโพด อันนี้เป็นข้าวโพด แตงกวาล้านแล้วก็ถั่วพูค่ะ
อุ๊ย
อันนี้เอ้ย โอเคค่ะ นี่ถั่วพูตกไป นี่
โอเค เดี๋ยวเราก็
ถั่วพู เออขอถั่วถั่วพูก็จะเป็นนี่นะคะ เหมือนเป็นแบบถ้าเป็นเนี่ยเป็นแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยนะคะ ถั่วพู
เอานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนว่าเราจะเอ่อดูแล
ถั่วพูค่ะ แล้วก็ข้าวโพดข้าวโพดด้วย ข้าวโพดค่ะ โอเคค่ะ เจ้าตัวเจ้าตัวยุ่ง
ทำไมอ่ะทำไมต้องมาเลียด้วย เอาเก็บให้อ่ะ คืนให้
ตาน้องน่ารักไหม
เรานะคะก็จะมาดูก่อนมีหนึ่งสองสามนะคะ มา
นี่ค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สองสาม
สาม แล้วก็หัวหอม เอาหัวหอมมาจาก หอมอยู่นู่น
ดู โอเค
โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นถั่วพูแตงเอ้ย
ชูใจอย่ามาเหยียบดินลูกไม่เอา
พ่อพ่อคะ พ่อ อันไหนคือถั่วพู
ทางโน้นลูก
อันนู้นนะคะ คือถั่วพูส่วนอันที่ชูใจเหยียบนะคะ
นี่ หัว
คือแตงกวาล้านค่ะ
เอามันไปหน่อย
โอ๊ย โอ๊ย เป็นหลุมเลยอ่ะ
น่ารักจังเลย
หลุมให้พ่อ ช่วยขุด
ดีมาก เฮ้ย อย่าไปเลียสิ
นี่นะคะ อ่ะ อันนู้นนะคะ เป็นถั่วพูแล้วก็แตงกวาล้านค่ะ อันนี้เป็นข้าวโพดอันนี้หัวหอมค่ะ
อันนี้เป็นข้าวโพดทั้งหมด แล้วก็
ข้าวโพดกับหัวหอม
นี่ค่ะ หัวหอม
ชูใจไม่เอานะลูกนะ
นี่
นี่
ค่ะ เออ
ลบ ห้า
ไม่ลบ
เพลงเอาถั่วพูมาก่อนลูก
ถั่วพูนี่
โอเค
เอาวางหอมไว้สิลูกแล้วก็มาปลูกหนูไม่ปลูกเหรอ
เออปลูก
หนูจะปลูก
หนูก็ปลูก พ่อเป็นคนถือกล้อง
เอาแค่นี้นะ
โอเค
ถั่วพูเอาแค่นี้
อือฮึ
ปักปักไว้หน่อยได้ไหม
โอเคอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ
ปักไว้ได้ไหม
อันนี้ถั่วพูอุ้ยถั่วพูทำไมเท่านั้นน่ะ
หืม
ทำไมแตงร้านมันเยอะจังเลย
ถั่วพูทำไมเท่านี้เนี่ย
ถั่วพูไม่ได้กินเยอะ
ตืดนี่
หนูไม่รู้ว่า
ครับ
แตงร้าหนุน
หนูจะกินหรือเปล่า
แตงปิดยังนี่
อย่าโอเคค่ะ
เดี๋ยวเราไป
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกถั่วพูก่อนนะคะนี่
เม็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาแล้วสี่เพลงมีไหม
เพลงมีหก
เพลงมีหก
หนึ่ง
มีกี่เม็ด
เพลงเพลงได้หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก
อ่ะแบ่งให้พิงค์เพลง
เอามันหมดถุงแล้วเหรอ
ยัง
ยังพิงค์ก็เอาของพิงค์สิ
เออ
เออจริง
ไม่อีกอันนึงอ่ะอีกอันนึงเพลงแบ่งมาให้พิงค์
หนึ่ง สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก
เอานับหลุมแล้วครับ เอาใส่ลงไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ใส่ก่อนแล้วค่อยนับ
เออ ใส่สองนะคะ
ปิดลุมเลยเหรอ
อ๋อ
ค่ะ ปิดหลุมเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่อยากปิดเลย
หลุมละสองเม็ดใช่ไหมคะ
ค่ะ เผื่อมันไม่ออกนะลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค
ปลูกเร็วๆลูก มันมีอย่างอื่นที่ต้องปลูกเยอะแยะ
อ่ะค่ะ
นี่นี่นี่
อุ๊ยอืมหนึ่ง
สองเม็ดเพลงทำไมใส่เม็ดเดียว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใส่ไปแล้วสองเม็ด
อ่ะ อันนี้เข้าไป
เหรอ
โอเคค่ะ
ปลูกก็จะไม่ค่อยอยู่กับที่เท่าไหร่
อ่า
เอามาปลูกกันเถอะค่ะ
ขออีกสองเม็ดหน่อย
เอา
หนึ่ง
นี่นี่ในมือพ่อนี่
เออ
ห้าสี่
เอา
ใส่เม็ดเดียวก็เม็ดเดียว
เอาพ่อมันนั้นมันก็ไม่โตสิ
โอเคค่ะ
อันนี้คือโคนนะคะ เขาไม่อยากหยิบให้ก็ใส่เม็ดเดียวไปทำไมพ่อขุดลงลึกจังเลยอะ
น้องเอาดินถมไปอย่าให้มันลึกมาก
โอเคค่ะ
เอาเสร็จยังถั่วพู
โอเคถั่วพูเสร็จแล้วเหลือแต่อีกหลุมหนึ่งหลุมหนึ่งยังไม่ได้อ่ะ
ปิดให้มันมิดชิด
เอา
เกษตรกรนี้อีเดียดมากนะ
ได้แค่นี้เดียวก็พอ
รีบปลูกรีบปลูกเดี๋ยวแม่พาไปธุระ
เสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จเฮ้ย
โอเค
โอเคทำอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วมาเอาแตง
ตรง
ไม่
น้อง
นี้
เดี๋ยวปิดให้มันมิดชิดก่อนไง
ตรงไหนอะยังไม่เห็นอะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าไปปิ่นอย่าไปปิ่นมากเดี๋ยวมันไม่ออกอย่าไปปิ่นแน่นนะลูกมันจะ
มา
อืม
ไม่ออก
โอเค
ชูใจอย่าเหยียบชูใจหาหนูช่วยกรุณาออกไปได้ไหมคะ
ชูใจมาแล้ว
อุ้ย
ชูใจชูใจชูใจ
ยิ่งพูดยิ่งทำไปเราเอาชูใจไปเก็บก่อนไปอยู่กับพี่ละ
โอเค
มาต่อไปแตงกวาละ
เอาใส่เลยลูกไม่ต้องนับเม็ด
ตาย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 
สองสามเม็ดได้สองสามเม็ดได้
อึ๊บอ่ะ
กันมันตาย
เอาหมดเลยไหม จะบ้าเหรอ ใส่กี่เม็ดเนี่ย ตามหลักต้องใส่ไปสอง
น้องเพน้องพิงเอาเทใส่มือแล้วก็ใส่เลยไม่ต้องนับเม็ดลูก
อ๋ออันอันนี้พ่อเจาะไหม
เออใส่ไป
อันนี้พ่อก็เจาะนะพิง
สี่ ห้า
อืม
เจ็ดเจ็ดแปด อ่ะอ่ะอ่ะใส่ไปมั่วอ่ะคุณลุงไปมั่วเถอะ
ให้มันมีระยะนะที่พ่อจ่อไว้นั่น
เหรอ อันนี้พ่อได้เจาะไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็ดูตามรูสิลูก
ตื้อตรงนี้
โอ้มันคันคัน
นี้ นี้นี้
มันคันมือ
นี้ ตรงนี้ไม่ต้อง
หกหมดแล้ว
นี้ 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 หกหมดจริงๆไม่ได้หรอก
แตงจะได้ไหมนี่
วันนี้
โอ้หกอีกแล้ว
เธออีเดียดมากแล้วมันจะได้กินไหมนี่ผัก
โอ้ก็ อึ๊บถ้ามันเป็นดินจะได้อยู่ อันนี้เป็นโคลน
แต่นี่มันโคน
อืม เรียบร้อยเลย โอ้ ชูใจกัด
อ้า
ไงล่ะมดกัด เจ็บจริงๆ เนี่ย
น้องรีบปลูกรีบหนีสิลูก หนูจะอยู่ทำไม
เสร็จ
โอ้ ใส่กี่เม็ดอ่ะ สี่ห้าเม็ด
ก็พ่อบอกว่าใส่ สักประมาณอ่ะ โอ้เหี้ย
เอา
เป็นสามเม็ดก่อน ไม่ไหวแล้วมันต้องหนีก่อน อุ้ย เต็มเลย นี่เต็มเลยเดี๋ยวมันจะเกิด ไม่อยากให้มันเกิด ทำไม
เสร็จแล้วใส่ถุงเก็บไว้นะลูกนะ
อุ้ย
น้องเพลงมือหนูไม่มีเหรอ ทำไม <laughs> อู้ใส่เยอะเกินอ่ะ อย่าเอาเยอะมากลูก
เดี๋ยว เฮ้ย โอเคตรงนี้
เดี๋ยวข้าวโพดพ่อปลูกเอง
อ้าไม่เอาอยากปลูกข้าวโพดข้าวโพด
ก็หนูปลูกช้านี่
เออไม่ช้าแล้วเนี่ย
ครับ
อันนี้มันเม็ดเล็กไง
พิงเอาสองสามเม็ดนะ
เหลืออีกสองเม็ดใส่ลงไปก็จบละอือหือ เอาสี่เม็ดเลย โอ้ลงไปด้วยสิอย่าขึ้นมา
บอกมันด้วย
โอเค
ดกๆนะคะ จะได้กิน อุ้ยเพลงอย่าไปปิดแน่นขนาดนั้น
เออเดี๋ยวยัดออกก็ได้โอ้
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
ย โอเค
โอเค แตงกวาเสร็จแล้วหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเราไป โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาปลูกข้าวโพดกันเลยนะคะ
ที่จริงเริ่มปลูกแล้วค่ะ
อ้าว โชว์ใจ
เรามีตัวแปลกหน้าเยอะไหม
เออเออพี่จะเตะหน้าหนูนะ ออกไปหน่อยได้ไหมคนแปลกหน้า
เดี๋ยวตรงกลางแล้วค่อยมาปลูกพร้อมกันนะ
ไม่ไม่ปลูกมาเลย
ทิ้งปลูกตรงกลางก็แล้วกันนะ
ยื่นปลูกสลับมาเลยลูก
ตรงกลางเดี๋ยวค่อยปลูก
ทุกค่ะ
อันนี้เป็นปลูกข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดหวานพันธุ์สวิต แต่ไม่รู้จะหวานไหมหรือเปล่า เพราะว่าคนปลูกมันจะหวานไหมเนี่ย
ฮะ ฮะกบยินเยอะก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ
ปลูกไปด้วย แล้วก็มีเพื่อนตัวน้อยมาเล่นด้วยนี่
ไม่ใช่เพื่อนตัวน้อยหรอกค่ะ เพื่อนตัวยักษ์
เพื่อตัวป่วน
อุ๊ยเอาเยอะเกินไปหรือเปล่า
ช่วงปิดเทอมเราทำเกษตรนะครับ
โอเค
แล้วก็
ปลูกผัก
มีรอยหมา
ตรงกลางปลูกยังพิง
ยัง
ยังเดี๋ยวหนูไปเอาตรงกลางก่อน ป้าตรงกลางเพลงอ่ะ ขอหน่อยสิ
อ่ะ
ไม่หมายถึงว่าเอาปลาหมดทั้งซองเลย ขอหน่อย
ไม่ได้ เพลงต้องขอบ้าง
ขอหน่อย โห
อุ้ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่า อ่ะอ่ะพี่ช่วยแก้ปัญหาก่อน
โอเคค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยว
น้องพิงหนูจะไปเหยียบแปลงสิลูก เดี๋ยวเราจะปลูกหอมแปลงนี้
เดี๋ยวขอปลูกก่อนนะ มันจะไม่เสร็จ
เอาหอมสดไว้ใช้นะครับ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็ขอตัวไปปลูกก่อน
เพราะว่ามันจะไม่แล้วนะคะ
ปลูกตรงกลางยัง
ยัง
ยัง
หนูหนู
หกหมด
เกิดปัญหาค่ะ
พ่อบอกว่าให้เทใส่มือ แล้วก็ปลูก
ก็เทแล้วไง แต่มันก็หก
หนูอย่าถือซองไว้สิลูก
เออแฮงถือซองไว้คนเดียวเลย
เอาซองวางไว้
อืมปลูกมั่วซั่วจังเลย
ปลูกเร็วๆเลยพิง
ให้สองเพิ่มเป็นสามก็แล้วกัน พิงอยู่ตรงนี้ทำไงอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เขาไปเก็บไม่พอ
หมดห่อแล้วเหรอ
ไม่
ยัง
อันนี้ไง อยู่ตรงนี้เนี่ย ต้องเยอะ
ยังเหลือแตงโมอีกนะ ยังไม่ได้ปลูกแตงโม
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปปลูกแตงโมกันครับ
อยากอยากปลูกตรงนี้
แตงโมจะปลูกไหนล่ะ
ไม่มีที่ปลูกอีก
ขุดเนี่ยขุดตรงหน้าตรงนี้ไหม
เอ้าแล้วเราจะเข้ามาสวนได้ยังไง ก็ต้องอ้อมอีก
เออทำไมอะ
มันมือจะแข็งแล้ว
น้องพิงอย่าเหยียบแปลงสิลูก
พี่อย่าเหยียบข้างหลังนะ
มือหนูจะเป็นบ้าเลย โอเค
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยค่ะ
โอเค
เรียบร้อยขอตัวไปล้างมือก่อนนะคะ เพราะว่ามือแข็งไอ้ ว่าอยู่ทำไมรองเท้ามันหนัก
<laughs> อย่าสะบัดมันจะโดนหน้าพ่อ
เดี๋ยวขอจะ
โอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไป